สวัสดีค่ะ ก็ถึงเวลาได้ทำกับข้าวสักวันหนึ่งเนาะ ซื้อกินมาหลายวันแล้วค่ะ แล้วก็หิว คิดถึงฝีมือตัวเองหลายวันแล้วนะ โอ้ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเนาะ ช่วงนี้ก็เหนื่อยๆหน่อยนะคะ ท่านผู้ฟังก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทั้งทั้งหลายผู้น่ารักทั้งหลายนะคะ ที่ติดตามชีวิตของ น้องสีเทียนนะคะ ช่วงนี้ก็ ยุ่งวุ่นวายกับน้องสีเทียนนะคะ เพราะว่า เขาเป็นเนื้องอกในหูเนาะ ก็ไปเพิ่งผ่าตัดมาเนาะ ก็หมอเพิ่งให้กลับบ้านเมื่อวานนี้วันก่อนนี้ค่ะ แล้วช่วงที่ หมอ ให้กลับก็คือช่วง วันที่ สิบเนาะค่ะ ก็วันไหนเนาะ จำไม่ได้เหนื่อยจนจำไม่ได้เนาะ วันนี้ก็มาทำ ผัดฟักทองญี่ปุ่นนะคะ ฟักทองโครงการหลวงนะคะ มีขายที่งานเกษตรแฟร์นะคะ วันนี้ Madam Tu's จะผัดหนึ่งลูกนะคะ กันนี่ค่ะนะคะ ฟักทองวันนี้เราจะซัก เนาะลูกครึ่งปลาไหลนะ นะคะ เดี๋ยวลูกครึ่งนะ เดี๋ยว พี่ตู่ก็จะ หั่นหั่นก่อนนะคะ หั่นหั่นเขาก่อนนะ หั่นหั่นเขา แล้วเราถึง จะมาฉายให้ดูนะคะ เพราะว่า มันยังไงคะ มันนานนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอน ผัดนะคะ นี่นะคะ เรามาผัดฟักทองนะคะ ฟักทองนะคะ เดี๋ยวพี่ตู่ไปปอกปอก ปอกฟักทองโครงการหลวงนะคะ ก็จะมีอ่าน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่าซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วฝาเขียว ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลครึ่งช้อนชานะคะ ไข่พี่ตู่ใช้สี่ฟองนะคะ ไข่ไก่แล้วก็กระเทียมหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็โหระพานิดหน่อยนะคะ โอเค
ใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ พอหอมนะคะเสียดายเสียดายค่ะไม่ได้ซื้อพริกไทยมาไปหยิบพริกไทยดันไปหยิบซองผิดมานะคะไปหยิบ ไอ้ที่ใส่พิซซ่ามากลายเป็นสมุนไพรเห็นว่าง่วนศูนย์ง่วนศูนย์เลยเลยใส่มาเลยค่ะนี่นะคะผัดให้พอหอมนะคะ วันนี้ใส่แค่ไข่นะคะเราไม่ใส่หมูใส่เนื้อนะคะเพราะว่า เบื่อแล้วค่ะเบื่อเบื่อเนื้อหมูมากเลย ขอแค่ฟักทองกับไข่แล้วก็โหระพาก็สุดยอดแล้วค่ะ วันนี้ตั้งใจกินใบโหระพา เพราะว่าซื้อมาหลายวันแล้วเนาะ
โอ้เห็นไหมมัวแต่ฝอย มัวแต่ฝอยเห็นไหมเหลืองละ นี่เลยค่ะฟักทองฟักทองอ่าโครงการหลวงนะคะเขาบอกเป็นฟักทองญี่ปุ่นนะคะ ก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะ เห็นเวลาไปซื้อนะคะ เอ่อ คนที่ไปด้วยกันนะคะวันเกษตรแฟร์นะคะ เขาบอกอร่อยอร่อยพี่อร่อยเราก็ซื้อมาถุงหนึ่งเนาะ เพราะว่าเรากลัวจะกินไม่ทันนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ กลัวกินไม่ทันอย่างเดียว ปกติผัดอ่า ผัดอ่า ผัดฟักทองเองก็ ชอบอ่าใครเคยเห็น พี่ตู่ทำกับข้าวแล้วจะเห็นว่าชอบแห้งๆนะคะไม่ชอบ ไม่ชอบใส่น้ำเยอะมากนักนะคะ เดี๋ยวสักหน่อยนะคะรอให้ อ่าเขาสุกสักนิดนึงนะเดี๋ยวปิดฝานะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะปิดฝาไว้สัก ห้าค่ะเดี๋ยวเติมน้ำเข้าไปสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เร่งไฟหน่อยนึงเนาะ เพื่อ เพื่อให้เขา สุกไวๆเนาะ นี่ค่ะ ใครใครจริงแล้วถ้าใครไม่ชอบเละนะคะ ก็เอาเท่านี้ก็พอแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วพี่ตู่ชอบสุก นิดนึงนะ นิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวปิดฝาไว้นิดนึงนะคะแป๊บหนึ่ง เพราะว่าไม่ไม่อยากจะคนนะเดี๋ยวไม่สวย ค่ะพี่ตู่จะพอเท่านี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะใส่ อ่าไข่เข้าไปนะคะ พี่ตู่จะใส่ใส่ ไข่สี่ฟอง เริ่มเริ่มหิวละ จะเริ่มกิน ผักผักจะดีดีนะคะกินผักกับไข่นะคะเพราะว่า อาการพี่ตู่เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ทุกอย่างคุณหมอบอกดีหมดเลยนะคะ เพราะว่า เราไม่กินของอร่อยเกินไป นะคะนี่ นะคะ ผัดฟักทองอ่า เขาเรียกว่า ฟักทองโครงการหลวงนะคะ เนี่ยพี่ตู่ไปซื้อวันเกษตรแฟร์มานะคะ เรา ถ้าเราไม่ต้องการให้เละ ไม่อยากให้เละเราก็ไม่ต้องคนมากแค่นั้นเองค่ะ นะคะ พี่ตู่ก็ไม่ต้องการให้มันเละ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ลดไฟลงมาหน่อยนึงเนาะ นี่ค่ะอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้กินแบบ อ่ากรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับนะคะพี่ตู่ก็จะใส่น้ำตาลไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันหอยตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าน้ำมันหอยเขาจะหอม จะได้มีรสหอมหน่อยนะคะนี่ค่ะ จริงๆแล้วถ้ามีพริกไทยเราก็ใส่ตอนนี้นะคะ อาหารเรากินจืดๆนะคะไม่ต้องหวานนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ผัดฟักทองของพี่โต อ่าเป็นรสชาติของบ้านใครบ้านใครนะคะเพราะว่าใครชอบอ่าเละๆก็หั่นไปเละๆก็ผัด ผัดลุยไปเลยค่ะเขาก็จะเละ อืมสำหรับพี่ตู่ชอบแบบนี้นะเละนะคะแล้วก็จะใส่อ่าใบโหระพาไป เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปทานด้วยกันเลยนะจ๊ะ น่าอร่อยไหมน่าอร่อยไหมฝีมือ โอเคค่ะ นี่เลยนะคะ ไปทานกันเลยจ้า ทานกันเลยจ้า อร่อยมาก ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ พริกน้ำปลานะ โอ้โห สุดยอดเลย พี่ตู่นะ อุตส่าห์แบ่ง แบ่ง ใบ ใบโหระพาเป็นก้านๆสวยๆนะ ไว้นะ แล้วเอา ดันเอาก้านๆใส่ลงไป <laughs> โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลย ไปทำกันได้เลยนะคะ อร่อยมีประโยชน์นะคะ ของฟักทองโครงการหลวงนะคะ ถูกด้วยอร่อย ค่ะโอเค ส